สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็เอฟซีที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆ ท่านครับพี่น้อง แต่มื้อนี้ก็พ้อกับช่องหมอลำเทิ่งคือเก่าครับพี่น้อง ก็พ้อกับช่องหมอลำเทิ่งนะครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นสิเอาแพะมาส่งนะครับ ไปซื้อแพะนำนภัสฟาร์ม ได้แพะมาห้าตัว เพิ่นสิเอาแพะมาส่ง ก็เลยถือโอกาสรีวิว สาดกันเว้ย รีวิวแพะม้วนเก่า แพะม้วนอยู่ฟาร์มของอังศุมาลินฟาร์มนะครับ ตัวนี้เพิ่น ม้วนนี้ของเก่า แพะเก่าที่เลี้ยงอยู่นะครับ อันนี้พ่อพันธุ์ อันนี้แม่ม่านท้องปุ้ง เดี๋ยวมันอยู่ในฮ่ม มันอาจสิบ่แจ้งแฮง ให้พี่น้องได้เบิ่งแม่ม่าน แม่ม่าน <laughs> ม่านใหญ่เลยพี่น้อง ม่านบักใหญ่ใกล้สิออกละ ม่านได้ 4 เดือนกว่าละนะครับ มันได้ 100 กว่ามื้อละ ธรรมดาแพะนี่มันสิอยู่ประมาณจัก 140 ถึง 155 วันนี่มันสิออกนะครับ อย่างนี้ก็ปล่อยให้เพิ่นกินหญ้า อันไปตัดกกอันนั้นมาให้กินมื้อนี้ครับพี่น้อง ไปตัดกกไอ้กกบักแค แคเป็นดอกขาวๆ นะครับ ต้นดอกแค ม้วนนี้แพะน้อย แต่แม่นี่เพิ่นขึ้นอยู่เทิงฮ้านนี่เป็นแพะอันนั้น แพะแม่สาว แพะแม่ใหม่ สมแล้วครับแม่นี่ก็ได้ อันแม่นี่อยู่ อายุของมันก็ 8 เดือน 8 เดือนกว่าๆ มันก็สมนะครับ สมวันที่ 10 ที่ผ่านมานะครับ แม่สวย แต่เบิ่งตัวคือตัวน้อยเลยครับพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องเบิ่งงาม แม่นี่ก็งาม รูปร่างหน้าตาสวยมากเลยนะครับ อันนี้เพิ่นติดแม่เพิ่นมา ของฟาร์มอังศุมาลินฟาร์มนี่เริ่มเลี้ยงมาจากมื้อวันที่ 1 มกรา 2540 นะครับ สิขึ้นปีใหม่ปุ๊บก็อันนี้เลย ก็มาเปิดฟาร์มเอามาเลี้ยงเลยนะครับ อันนี้ลูกเพิ่นมาออกนำใหม่กำลังได้เดือนเศษๆ นะครับ อันนี้ได้เดือนเศษๆ เดือนกว่าๆ นี่แหละนะครับ เพิ่นว่าประมาณ 3-4 โมง 3-4 โมงเพิ่นจะเอาแพะเขามาส่งนะครับ มื้อวานนี่ไป ไปซื้ออยู่นภัสฟาร์ม อยู่ บ้านกุดบ้านนาทงตำบลกุดประทาย บ้านนาทุ่งตำบลกุดประทาย อำเภอเดชนะครับ ของเพิ่นกับไปมันเป็นพันธุ์บอลูกผสม แบบพันธุ์เดียวกันนี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็บอลูกผสมคือกันนะครับ เป็นหลายมุม อันนี้พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์นี่ก็ใหญ่ ผมเอาพันธุ์แองโกมาสม เพราะว่าอาศัยแนวใหญ่ อาศัยมันใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยมันแดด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 อันนี้ แม่นี่ก็สมแล้วนะครับ แม่นี่ก็สมแล้ว แม่นี่ก็ สมได้2 เดือนละนะครับ แม่นี่แม่ ซื้อเพิ่นว่าลีลาวดี สิม่วนได้ ลีลาวดี ตัวนี้เลวัด <coughs> โอ้ยขออนุญาตไอพี่น้องบ่แม่น I love you เด้ <coughs> ไอสมัครน้ำลายเจ้าของ แม่นี่ก็สมแล้วนะครับ แม่นี่สม2-3 มื้อที่ผ่านมา ประมาณวันที่ 14 15นี่แหละนะครับ มื้อนี้ก็ สิสิ้นเดือน แม่นี่ก็ สมแล้วนะครับมันสิมีแม่มันอยู่นี่5 ตัว ของอังศุมาลินฟาร์มนี่ ตอนนี้ยังบ่ทันนับรวมม้วนไปซื้อมาใหม่นี่มันก็สิมีตัวแม่อยู่7 ตัว ตัวผู้อีก2เหลือแค่อยู่9 ตัวเพิ่นขายนะครับเพิ่นขายออกไป จำหน่ายออกไปนำเพราะว่าผู้ลางคนเพิ่นอยากเลี้ยงเพิ่นก็มาขอแบ่งจังซี่นะ นี่บัดที่นี่ก็ มันยังหน่อยก็ไปซื้อเพิ่มจังซี่นะ แต่ว่า ถ่ายไปถ่ายมาถ่ายมาถ่ายไปถ่ายออกถ่ายเข้านะว่าน้ำแพะก็ได้เนาะ มันกระจายกระจายกันอยู่โพ้น มื้อนี้กินต้นแค่ซะก่อนเดี๋ยว สองบ่ายสองแรงจังค่อยกินต้นกฐินต้นกฐินก็บ่อึดดอกพี่น้องนะครับพี่น้องผู้ใดอยากเลี้ยงโอ้ยจะเป็นง่ายครับเว้าลำเลี้ยงแพะ ยามมื้อเช้าผู้ขาลุกขึ้นมาล้างหน้าล้างตาแล้วก็ ออกไปตัดกกกฐินมา4 ต้น5 ต้นต้นท่อแขนนี่ น้ำขางทางก็เบิดพี่น้องนะครับ เฮากับมันหาหญ้ามันยามเว้นมันบ่ค่อยกินหญ้ายามเว้นก็คือไปนอนอยู่ ทั้งเฮือนมันเพราะว่าผมเฮ็ด เฮือนไว้เด้อได้มันเฮือนมัน ของ ทางเทิงมันสิเป็นพักนะครับ เป็นพักขึ้นไปก็เป็นคือเฮือนคนก็ตีไม้หน้าสามเฮ็ดเป็นริ้ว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  เอากับไฟแช็กเฮานี่ กับไฟแก๊สเฮานะ ตั้งไว้ก็เอาดึงเข้ามาใส่พอดีตัวกับไฟแก๊สมันพอดีสิหลมขี้มันพอดี หลมมูลมันพอดีนะครับ เลี้ยงง่ายๆ พี่น้อง คันหน้าฝนนี่คือหน้าฝนนี่ผม 15 มื้อผมก็สิถ่ายพยาธิให้เทื่อหนึ่ง คือเฮาสิถ่ายพยาธิแบบฉีดแหน่แบบกรอกแหน่จั่งซี้นะ บัดนี้ถ้าสมมุติว่าหน้าแล้งก็ประมาณเดือนหนึ่งก็จั่งค่อยมาถ่ายพยาธิเทื่อหนึ่ง เสร็จแล้วก็เบิ่งอาการของแพะนำ เพิ่นสาดกัน เพิ่นหยอกกัน เดือนหนึ่งคันหน้าแล้งนะครับ คันหน้าแล้งนี่ก็ประมาณเดือนหนึ่ง เฮาก็ถ่ายพยาธิเทื่อหนึ่ง ถ้าเบิ่งแล้ว ถ้ามันพออยู่อยู่ มันดูดีอยู่ก็ประมาณเดือนครึ่งจั่งซี้ เฮาก็จั่งค่อยฉีดยาฆ่าพยาธิให้มันนี่นะ แต่ว่าคันหน้าฝนแนวนี้ก็ประมาณ 15 มื้อครับพี่น้อง ประมาณ 15 มื้อเฮาก็ใส่ยาฆ่าพยาธิเทื่อหนึ่ง เพราะว่าลูกสาวเพิ่นก็เป็นผู้ดูแลนะครับ อังศุมาลิน เพิ่นเป็นผู้เบิ่งเป็นผู้แยงให้ แต่ว่าได้มาเลี้ยงแพะ ตั้งชื่อฟาร์มว่าอังศุมาลินฟาร์ม เพิ่นเรียนมาทางสายสัตว์นะครับ สัตวศาสตร์จั่งซี้นะ อาจสิเห็นเงาผู้ถ่ายนำเด้อพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มันประมาณจักโมงครึ่งๆ 2 โมง ผมถ่ายไป ลบไปลบมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แต่ว่าเบิ่งอาการของแพะแล้วมันก็บ่น่าสิมีโรคมีภัยอีหยังนะครับ มันบ่น่าสิมีโรคมีภัยอีหยัง เพราะว่าส่วนมากแพะเฮาเลี้ยงไร่ท่ง ที่มันก็ที่กว้าง เป็นที่กว้าง ปล่อยให้กินอยู่ข้างทางดำนี่ครับพี่น้อง ทางเส้นทางบ้านหนองเงินห้อย ไปบ้านนากระแซง อยู่กิโลเมตรที่ 1 จะขันออกจากหนองเงินห้อยมา ให้พี่น้องได้มารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งกัน แบบ เดี๋ยวเพิ่นเอาม้วนใหม่มา เอาซุมใหม่มา ผมก็สิเอามาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไปนะครับ ต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งงามๆ แพะใหม่ ไปซื้อแม่ม่านห้าโตนะครับ ผมไปซื้อมาห้าโต ราคามันก็พอฟังอยู่นะครับ เอาพี่น้องเบิ่ง เบิ่งม้วนใหม่บัดนี้ ได้มาใหม่อีก 5 โต บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งตอนเอาเพิ่นเอามาลง ตอนรถมาลงมันอ่อนอัว ผู้มาส่งก็มาผู้เดียว บาดนี้ ผู้มาถ่าเอาก็มาผู้เดียว นี่ตัวหนึ่ง ไกลมาตัวหนึ่ง เพิ่นไปหาหมู่เพิ่นละตัวหนึ่ง เดี๋ยว นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวที่สอง อันนี้ตัวที่สาม สองตัวอยู่พู้นบาดนี้ มันย่านเจ้าของอยู่ มาลงใหม่ อันนี้สองตัว เอาลงมาว่างั้น พอดีเอาแพะมาลงแล้ว บาดนี้เจ้าของรถเพิ่นแล่นออกเมือ จั่งได้เอากล้องมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอีก ก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ แม่นจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่ง จั่งสิได้แจ้งเตือนได้เบิ่งคลิปใหม่ๆนำนะครับพี่น้อง มีคลิปใหม่ๆมาก็สิได้แจ้งเตือนให้พี่น้องได้ฮู้จัก เดี๋ยวนี้อยู่อังศุมาลินฟาร์มนะครับพี่น้อง ได้สั่งแพะนำนภัสฟาร์มเพิ่นเอามาห้าตัว เอามาเพิ่มห้าตัว อันนี้สอง แล้วก็ม้วนอันอยู่อันนั้น อันนี้ไม้กระถินม้วนไปตัดมา ตัดมาแล้วมาเอาให้แพะกิน เหลือแต่กลางมันก็เอามาสั่นไว้มันแห้ง สิเผาถ่าน นี่ ค้อนไว้ ใส่ถังกิโลเผา เพิ่นมาเพิ่นก็โอ้ย กวนครับ อันแพะเถิกตัวนี้ก็ได้ ปล่อยแพะแม่ลง ปล่อยแพะแม่ลงปุ๊บไปเถอะ ตัวเถิกก็ไล่กวน ไล่กวนบักอย่างใหญ่ เพิ่นพ้อกันใหม่ นี่นะครับ นี่ เอามาใหม่ห้าตัว ของเก่าก็มันเหลืออยู่เก้าตัว อันนี้มันของเก่าดอกมัน ของเก่า แล่นอ้วนรัวกัน กำลังปล่อยลงกัน แล่นย่ำกัน ไล่คุบกัน เพิ่นพ้อกันใหม่ ถืกกินใหม่ โอ้ย สิว่าจั่งใดเนาะ พอน้ำแพะ แพะมาใหม่ นี่กำลังแล่นออกไปข้างนอกแล้ว แพะผู้ตัวนี้ก็เป็นตาซังเนี่ย มันแล่นกวนตัวนั้น แล่นกวนตัวนี้ เป็นพันธุ์แองโก พี่น้อง ขนหลาย น้ำหนักบ่ค่อยดีคือพันธุ์บอเลยพี่น้อง แต่ว่าผมไปได้ตัวนี้มา ได้มาก็เห็นมันใหญ่ดี มันใหญ่แฮง เห็นบ่ ใหญ่ ใหญ่เป็นตาหน่าย ถ้าเทียบกับตัวแม่แล้วสองตัวก็บ่ท่อมันตัวหนึ่ง โอ้ย มันย่ำเขาออกไปแล้ว ม้วนใหม่ ม้วนใหม่ แนวเขามันกำลังมาฮอด ยังบ่ทันลึงอยู่ ยังบ่ทันฮู้ว่าตัวใดเป็นคอก ตัวใดบ่เป็นคอกนะครับ นี่ เทิงเจ้าของเก่าเพิ่นว่า ตอนเช้ามันยังกินหญ้าไม่อิ่มเลย ผมรีบจับมาส่ง ผมก็ว่า เออ มันดีแล้ว เฮามา เพราะว่าเมื่อวานนี่ไปสั่งนำเพิ่นนะครับ ไปสั่งนำเพิ่นไว้ว่ามื้อนี้เพิ่นเอามาส่ง พอดีทางวัดเพิ่นก็มีงาน นี่ก็เลยขึ้นไปซอยงานทางวัด เพิ่นโทรนำ ผมก็ฟ้าวลงมา ฟ้าวลงมา เอ้า มาเบิ่งทางแพะเก่าพี้นำนะครับ พี่น้องเบิ่งคลิปไปก็ อันใดมันบ่ถืกใจก็บอกเด้อพี่น้องนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ถ่ายไปตามใจเจ้าของ บ่ฮู้ว่ามันสิถืกใจท่านผู้ชมบ่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมว่าอยากเบิ่งในรูปไหนแบบใดนะครับ ผมก็สิพยายามหา อันนี้แม่ม่าน ผมก็สิพยายามหาเรื่องดีๆ พาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ให้พี่น้องก็คอมเมนต์มาบอกมานะครับ เดี๋ยว อันนี้คอกมัน คอกมันบันไดขึ้น นี่บันไดขึ้น มันก็นอนเทิงเฮือนเพิ่น ผู้ใดยามคืนก็ขึ้น เพิ่นสิขึ้นไปนอนเทิงเฮือน มื้อเช้านี่ผมบ่ได้ปัด มันยังมีขี้อันนั้นฝุ่นอยู่ ขึ้นไปหั้นปั๊บก็ขึ้นไปนอนเทิงคอก ไก่ก็อยู่ดีเด้อพี่น้อง คอกแพะ เพราะว่ามันบ่อึดแนวกิน อันนี้ผมเฮ็ดเป็นล็อกไว้ เฮ็ดเป็นล็อกยามมันออกลูกนะ อันนี้คอกหนึ่ง ยามมาอีกนี่ก็คอกหนึ่ง มาแจพี้อีกก็คอกหนึ่ง จั่งสิเฮ็ดประตูไว้ อยู่ด้านทิศตะวันออกพี้ก็มีอีกคอกหนึ่ง คือเฮาเฮ็ดไว้สี่คอก เมื่อเทื่อมันออกพร้อมกันเทื่อละสามสี่ตัว มันก็สิได้เฮ็ดล็อกไว้นี่ เฮ็ดล็อกไว้จั่งซี้ มีประตูปิดนะครับ นี่ สมมุติว่าปิดประตูก็สิ หมู่ก็สิบ่ได้มาใกล้ มันก็อยู่ของมัน แต่ว่าผมเฮ็ดเป็นคอกไม้ครับ ทุนบ่หลาย บ่ได้เฮ็ดเป็นคอกเหล็กคือเพิ่น มีวิทยุเปิดให้ฟัง ลางมื้อ มื้อใดมันอารมณ์บ่ดี มันแล่นมาลึงตึงตัง เฮาก็เปิดวิทยุ เปิดหมอลำให้แพะฟัง เอากกฐินส่วนหนึ่งก็เอาเข้าฮ่มไว้นะครับ เอ้า สาดกัน อันส่วนหนึ่งก็เอาเข้ามาฮ่มไว้แนวนี้ มันกินอยู่ในฮ่ม อีกส่วนหนึ่งก็ไปตากแดดไว้จั่งซั้น ตัวใดมันบ่นั้นก็ขึ้นกินเทิงจั่งซั้นนะ นี่ ตัวใดมันอันนี้ เฮาก็เอาขึ้นเฮ็ดเป็นฮ้านให้มันกิน ตัวมันบ่มักฮ้อน มันก็สิขึ้นไปหากินอยู่เทิงฮ้านนะครับ เฮาก็เฮ็ดไปจังซี่ล่ะนะครับ เลี้ยงแพะมันง่ายเด้พี่น้อง พี่น้องผู้ใดอยากเลี้ยงก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มีดินจักไร่หนึ่งหรือ 2 ไร่จังซี่นะครับ เฮ็ดที่ ผมก็ใส่ตะข่าย เอาไม้เอาหยังล้อม ออกไปข้างนี่ก็คือเป็นเดิ่นหญ้าให้มัน เป็นเดิ่นหญ้าให้แพะออกไปกิน ยามมันแดดจังซี่มันก็บ่ค่อยอยากออกเด้พี่น้อง ก็บ่ค่อยอยากออกไปนะครับ แต่ว่าคันมันครึ้มมันก็ออกมา นี่เห็นบ่ มันออกมา ออกมาจังซี่มันก็มีฮ่มไม้ มีฮ่มไม้แนวก็สิเข้ามา มาหมุนอยู่ใต้ฮ่มไม้นี่ จังซั่น กะว่ามันฮ้อน มันเย็นแน่ มันก็ออกไปจังซั่นนะพี่น้อง นี่ เอาอันบักขี้งัวมาแขวนให้ ยามมันไปหั้นไปนี่จังดังปังแป้งปังแป้งปังแป้ง มันจังได้อันนี้นะครับ เอ้า ให้พี่น้องเบิ่งคลิปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับพี่น้อง เพื่อมีคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิได้เบิ่ง พี่น้องก็สิ มันก็สิแจ้งเตือนขึ้นมาว่ามีคลิปออกมาอีกแล้วเด้อพี่น้องมาเบิ่งเด้อสิ นี่เพิ่นฮ้อนเพิ่นมากินน้ำ พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้เด้อพี่น้อง ความไข้ก็อย่ามี นอนหลับก็ให้พี่น้องได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้พี่น้องได้เงินแสน ให้พี่น้องแบมือไปให้ได้แก้วคาล้าน ยามพี่น้องออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิ่งผู้แยง ให้ได้เงินให้ได้คำ ให้โชคดีโชคดีตลอดไปเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ